อนาคตไกลแน่นอนค่ะสำหรับเด็กคนนี้อ๊ะอายสกุณาพรไม่พูดถึงไม่ได้เลยพี่น้องคะเพราะว่าอีหลาเก่งเกินเด็กน้องอ๊ะอายสกุณาพรได้มาออกแบบชุดลำด้วยตนเอง พี่น้องคะถือว่าเป็นเด็กน้อยที่มากความสามารถหลายรูปแบบอย่างที่เฮาเว้าไว้นั่นแหละพี่น้องคะว่าสกุณาพรเป็นเด็กน้อยมากประสบการณ์เป็นเด็กน้อยผู้มีพรแสวงและก็พรสวรรค์มาในตัว อ๊ะอายสกุณาพรเป็นอีหยังที่หลายๆคนต้องจับตามองดูความเคลื่อนไหวเด็กคนนี้ น้องไม่ได้มาตัวเปล่ามาพร้อม หลายๆอย่างภายในตัวของน้องพี่น้องคะสำหรับอ๊ะอายสกุณาพรแล้ว บอกได้เลยว่าเด็กคนนี้มีความพิเศษเกินตัวกับพิสูจน์ให้เห็นหลากหลายพี่น้องคะแต่ละมือแต่ละวันคือไม่หยุดพัฒนา มีอะไรเป็นเด็กที่ช่างเรียนรู้นะคะสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรคิดอีหยังลงมือทำพี่น้องเบิ่งแล้วคือไผพี่น้องว่าเหมือนพ่อจ๋าจริงๆพี่น้องบ่ได้มาเว้าเล่นเด้ทุกสิ่งอย่างคือถ้าคิดได้ลงมือเลย เห็นอีหยังที่น้องคิดว่าอยากจะลองน้องสิลงมือลองเลย นั่นคือน้องอ๊ะอายสกุณาพรเด็กน้อยมากความแสวงพี่น้องต้องเอิ้นว่ามากความแสวง เห็นอีหยังบ่ว่าสิเป็นตีกลองร้องเพลงอีหยังหลายๆอย่างพี่น้องที่น้องอยากเฮ็ดอยากทำลงมือทำเลย นี่คือพรแสวงพรสวรรค์ที่ติดตัวของน้องอ๊ะอายสกุณาพรมาโดยตลอดพี่น้องคะแล้วมื้อนี้ยายสิทธิ์เขาไปเห็นนะคะ น้องได้มานั่งนั่งวาดรูปพี่น้องออกแบบชุด ซึ่งบอกเลยว่าอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องคะนี่คือชุดที่น้องออกแบบเองนะคะ เป็นชุดหมอลำพี่น้อง เดี๋ยวกะคงสิได้เห็นความสวยงามของชุดที่อีหล่ากำลังนั่งวาดอยู่นี่แหละพี่น้องปะติดปะต่อค่อยเติมค่อยแต่งค่อยแต้มไปทีละนิดทีละน้อย บนหน้ากระดาษพี่น้อง นี่คือเด็กน้อยผู้มีความคิดแล้วก็อยากอยากลองอยากเรียนรู้แล้วเป็นอีหยังที่เกินอ๊ะอายสกุณาพรเนี่ย อายุแค่สิบสามเองนะพี่น้องออกแบบชุดหมอลำด้วยตนเอง เป็นศิลปินเด็กที่มีความสามารถเกินวัยจริงๆ นอกจากความสามารถบนเวทีที่โดดเด่น แล้วน้องอ๊ะอายเป็นเด็กที่ช่างสังเกตใฝ่เรียนรู้ พัฒนาตนเองในทุกๆด้านอยู่อย่างเสมอ ล่าสุดฝึกออกแบบชุดหมอลำด้วยตนเอง ดูจากรูปฝีมือไม่ธรรมดาเลย อนาคตลำไปด้วย รับออกแบบชุดไปด้วย ต้องเปิดร้านอ๊ะอายดีไซน์ รับออกแบบชุดหมอลำแล้วล่ะลูกอ๊ะอายสกุณาพรว่าซั่นพี่น้อง อันนี้ก็คือความน่ารักนะคะ ที่พ่อบีบอสเพิ่นเขาไปเห็นลูกสาวกำลังนั่งขีดนั่งเขียนนั่งเติมนั่งแต่งแล้วก็เป็นอีหยังที่สุดเซอร์ไพรส์มากสำหรับเด็กคนนี้ แฟนคลับ เอฟ ซี พี่น้องคะเพิ่นก็บอกว่าเก่งที่สุดเลยเด็กคนนี้ ติดหมอลำก็เด็กคนนี้เลยอ๊ะอายสกุณาพรว่าซั่นพี่น้อง เขาเก่งค่ะพ่อบีบอสว่าซั่นเก่งมากเลยจ้า เก่งศิลป์เหมือนพ่อจ๋าเลยว่าซั่นพี่น้อง ลูกสาวคนนี้เก่งทุกอย่างเลยค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะ ออกแบบมาแล้วสวยน่ารักมากเลยค่ะ เก่งมากแม่สาวน้อยคนเก่งอ่าฮะพี่น้อง อยากให้น้องอ๊ะอายออกแบบชุดโชว์ด้วยค่ะ พ่อบีบอสและน้องอ๊ะอายน่ารักมากๆ น่ารักที่สุดเลยค่ะพี่น้อง บอกเลยว่าเด็กคนนี้ สมแล้วกับฉายาเด็กน้อยอัจฉริยะ พี่น้องคะ มื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึ่งที่เฮาหลายๆคนสิเห็นอีกหนึ่งลีลาหนึ่งบทบาทของอ๊ะอายสกุณาพรตอนนี้บ่ายสามโมงกว่าๆพี่น้องคะอยู่บ้านโพนเมืองเนี่ยแถวเนี่ยพี่น้องคะเพิ่นมาสาปลา สูบปลาสูบใจหรืออหย่างสักอย่างนี่แหละพี่น้องเป็นกิจกรรมประจำปีที่เพิ่นได้เฮ็ดขึ้นตอนนี้ไปเบิ่งอีกหนึ่งฝีไม้ลายมือของน้องอ๊ะอายสกุณาพรตอนนี้อีหลาเดินทางไปฮอดเป็นที่เรียบร้อยค่ะเมื่อกี้นี่เห็นน้องย่างลงมาแล้วยายสิเบิ่งไลฟ์สดอยู่นะพี่น้องแล้วก็เห็นอ๊ะอายสกุณาพรได้ลงรถมาที่เรียบร้อยพ่อจ๋ากับย่านุก็กำลังตามมามารถคนละคันนะคะพี่น้องคะแล้วสิ่งที่น้องอ๊ะอายสกุณาพรสิฝากให้พี่น้องได้เห็นอีกไปเบิ่งพี่น้องการลงห้วยลงสระจับปลา แล้วกับอีกหนึ่งบทบาทบนบนเวทีที่สง่างามของอ๊ะอายสกุณาพรเด็กน้อยผู้นี้บอกเลยว่ามีหลาย character มากๆบางบางลีลาเพิ่นก็เป็นบ่าวอายเป็นผู้บ่าวส่ำน้อยทะมัดทะแมงพี่น้องคือเฮ็ดได้หลายแบบอีหลีค่ะแล้วการแสดง พี่น้องคะเห็นบ่บนเวทีแสดงบทโศกก็น้ำตาท่วมจอสำหรับแม่ๆนะคะ ถ้าน้องแสดงบทร้ายพี่น้องเอ้ยจักหนาจักตาจิกกล่องโอ้โหบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับสาวน้อยคนเก่งของแม่ๆนะคะฝากแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะผู้ใดบ่ค่อยได้เห็นฝีไม้ลายมือหรือว่าบ่ค่อยได้สัมผัสตัวน้องอ๊ะอายสกุณาพรอย่าลืมนะคะไปเบิ่งหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรไปเบิ่งเด็กน้อยผู้นี้ว่าความสามารถที่ยายสิทธิ์นำมาเว้านี่เป็นการโอดนี่เป็นการอะอวดอ้างหรือว่าเป็นการโฆษณาเกินจริงไปบ่อยากให้พี่น้องเข้าไปสัมผัสเบิ่งว่าสกุณาพรมีมากกว่านี้อีกพี่น้องคะมีหลายอย่างกว่าที่ยายสิทธิ์นำมาเสนอนี่อีกไปเบิ่งอ่า หลายๆรูปแบบที่น้องแสดงบนเวทีบ่ว่าสิเป็นอ่าฉากสดๆหรือว่าเป็นมุกสดๆที่อ๊ะอายสกุณาพรได้เล่นสดๆบนเวทีเป็นฉากที่ออกมากับพ่อจ๋ายานุนะคะแล้วก็อ่าไอสาจังสีพี่น้องเป็นมุกที่สดๆแล้วอ๊ะอายสกุณาพรก็สามารถเล่นให้ balance กันได้เบิดเลยพี่น้องค่ะบ่ว่าสิเป็นบทใดลีลาใดก็ตามสร้างพี่น้องค่ะยายสิทธิ์อยากให้พี่น้องไปเบิ่งจับตามองเด็กน้อยผู้นี้พี่น้องคะจับตามองไว้ให้ดีเด็กน้อยอ๊ะอายสกุณาพรรับรองเลยว่าอนาคตไปไกลอย่างแน่นอนตอนนี้เพิ่งจะอายุส่ำนี้แต่ความสามารถก็หลากหลายพอแห้งแล้วพี่น้องคะ เชื่อมั่นว่าอายุมากขึ้นความสามารถของน้องอ๊ะอายสกุณาพรยิ่งจะมากร้อยเท่าทวีคูณสำหรับยายสิทธิ์มองดูแล้วว่าน้องเป็นเด็กอัจฉริยะจริงๆเป็นซุปตามหาชนเป็นเด็กน้อยมากความสามารถจริงๆพี่น้องคะอยากให้แฟนคลับ เอฟ ซี นะคะของน้องอ๊ะอายสกุณาพรได้ไปเบิงพี่น้องสำหรับตอนนี้นะคะแฟนคลับ เอฟ ซี แถวโซนเนี่ยพี่น้องอาจสามารถเนี่ยออกไปนี่พี่น้องคะบ้านพ้นเมืองบ้านกุดบ้านบากบ้าน ทาคอทางเนี่ยพี่น้องใกล้ๆน่ะอย่าลืมไปสู่ปลาไปกินปลานะคะตอนนี้บ่าวเบิร์ดกำลังไลฟ์สดชวนพี่น้องแฟนคลับไปเบิงขอบสระนำกันไปเบิงความสนุกสนานนะคะแล้วกิจกรรมนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อความ สนุกสนานขององค์กรนะคะก็สิมีการทำอาหารแข่งกันมีเงินรางวัลที่ หนึ่งหมื่น บาทได้เด้พี่น้องคะเป็นอีหยังที่ น่าสนุกอ่ะพี่น้องตอนนี้ซับบักฮุง กางเต็นท์กันยาวเหยียดพี่น้องคะผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็อย่าลืมไปให้อ่า ไปร่วมสนุกสนานร่วม กิจกรรมในครั้งนี้นะคะผู้ใดไปบ่ได้ก็ซื้อบัตรกลุ่มปิดบัตรราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับวันนี้ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ไว้ซ้ำนี้ค่ะสวัสดีค่ะ